ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับผม
สวัสดีครับผมช่างหนุ่มเด้อครับผมเกษมมอเตอร์ครับผม วันนี้ก็มาหาพี่หาน้องเย็นๆเด้อครับผม มีรถเข้ามาใหม่3คันก็เลยจะมานำเสนอพี่ๆน้องๆแล้วก็มาขอบคุณ FC ได้จักหน่อยนึงแล้วก็มาขอบคุณพี่น้องที่ไว้ใจซื้อไว้ใจดูแลจ้ะให้ดูแลแต่ว่าก็ตามที่แจ้งเนาะครับผมอยู่คนเดียวจะช้านิดนึงเด้อครับผมแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่จ้า ที่ฝากพี่ฝากน้องไว้นั่นแหละจ้ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้ด้วยเพื่อมีรถใหม่ๆคันไหนเข้ามาถูกอกถูกใจจะได้แจ้งเตือนพี่ๆน้องๆไปครับจ้ะ เพื่อมีสาระเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็ เพื่อได้แจ้งพี่ๆน้องๆไปเด้อครับผมจ้ะ ขายนี่คือขายความจริงเนาะไม่ขายฝันครับผมไม่หลอกพี่หลอกน้องดอกเด้อครับผม ดีบอกดีแล้วก็ ตรงไหนขาดเหลือก็เติมงานเก็บงานให้ได้จ้า โอเคครับผมเข้าเรื่องเลยเด้อครับผม ใครพี่น้องสนใจนี่ มีจักรยานไฟฟ้าเข้ามาครับผม ก็ พร้อมใช้เลยเด้อแต่ว่าตามสภาพครับผม ตะกร้าไม่มี กัน ตกตรงนี้ไม่มีไฟท้ายไม่ติดเบาะขาด นอกนั้นก็ยังพอดูได้ครับผม ยางยังเต็มดีอยู่เด้อ หาใช้งานนะจ๊ะขี่เลนครับผม รถข้อดีมีข้อเสียก็ตามสภาพเนาะรถมือสองเนาะ ตัวนี้ก็ผมไม่แน่ใจราคามันมีหลายราคาครับผม 6,000 8,000 10,000แล้วแต่ซื้อช่วงไหนครับผม จ้ะ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนแบตให้ใหม่เกือบ 2,000 ครับผม คันนี้เปิดราคาที่ 3,900 เด้อ นี่ วิ่งได้ล่อลงพื้นได้ประมาณ35ครับ 3,000 กว่าโล จ้ะถ้าหาใช้งานทักได้ถามได้ครับผม เดี๋ยวนี้ผมเพิ่งค้นพบ แบตเตอรี่รุ่นใหม่ของรถไฟฟ้ามันไม่ใช่ผมเพิ่งค้นพบดอกผมเพิ่งเปิดไปดูครับผมก่อนหน้านี้เปลี่ยนแบตลูกหนึ่ง4ลูก เกือบ 2,000 เดี๋ยวนี้แอมเยอะแล้วก็ถูกลงครับผมมันจะประมาณ 700-800 เด้อ ถ้าใครซีเรียสเรื่องอันนี้จ้ะ เรื่องแบตเตอรี่นี่ 700-800 แอมเยอะแอมประมาณ100แอมจ้ะ แนะนำให้ดูครับผมเดี๋ยวถ้าผมพอมีรูปมีอะไรเดี๋ยวผมลงให้ดูเด้อครับผมถ้าใครหา แบตแต่ก่อนมันแพงครับผมเมื่อตอนใหม่ๆตอนนั้นประมาณ 4,000 3,000 กว่าเดี๋ยวนี้หล่นลงมาเหลืออยู่พันไปปลาย จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เห็นมาใหม่อีกครับผมมันเป็นแบตลิเธียม ประมาณทำเท่าที่เข้าใจเด้อครับผมจะมีที่ชาร์จมีอะไรมาให้ด้วยจ้ะ800-900ถูกแล้วก็แอมเยอะครับผม48โวลต์แบตมูนี่แหละครับ ก็เลยแนะนำไปนิดนึงเด้อเดี๋ยวลงเดี๋ยวแปะรูปแปะอะไรให้ดูแล้วก็ไปค้นหาเอาครับผม เผื่อใครมีรถไฟฟ้ามีรถจักรยานอะไรก็เอาไปใช้งานได้ มันราคาถูก ครับแล้วก็แอมเยอะ จ้ะ โอเคครับผม หาใช้งานทักได้ถามได้เด้อคันนี้ก็สั่งซื้อประมาณ 2,000 นี่แหละครับ เพราะว่าเปลี่ยนแบตเพิ่งเปลี่ยนแบตไปเนาะ ขาย 3,900 มาคันที่2เลย คันนี้เป็น rc100 เด้อครับผม rc100 100หรือ80เนาะนี่เดี๋ยวขอดูก่อน rc100 ครับผม ราคาจะตึงหน่อยเด้อครับผม แต่ว่ามันได้เล่มได้ชุดโอนถ้าคนอยากได้อยากโอนได้ครับผมเจ้าของยังอยู่จ้า ในเมืองอยู่ในเมือง รถ ของเพื่อนพี่ๆเขาครับผม โครงยังไม่ผุเด้อครับผมเครื่องดีคันนี้เครื่องดีอุปกรณ์ก็มีรุดมีร่อนมีแตกมีหักบ้างตะกร้าไม่มี ไฟเลี้ยวแตกไปข้างนึง นี่ก็มีแตกมีอะไรบ้าง ไฟเลี้ยวฝั่งนี้ไม่มีจ้ะ ทะเบียนไม่มี ประมาณนี้ครับผมฝากระเป๋าก็เล็กๆน้อยๆมีแตกมีเหล้าอยู่ รถยังไม่ผุเด้อครับผม โครงยังไม่ผุ เครื่องดีเลย แต่ว่าถ้าให้นิ่มต้องปรับขบูจักนิดนึงแล้วก็ คาร์ดมีลื่นหน่อยนึงจ้ะ มีลื่นนิดๆถ้าสะดวกไปเปลี่ยนเอาแต่ถ้าไม่ซีเรียส ขับขี่ได้เลยจ้า ขี่ได้เลยขับขี่ได้เลย ไกลหาใช้งานอยู่ก็ ทักได้ถามได้เห็นเขาไปปั้นกันสวย มากมายเลยครับผมสวยมากสวยมาก RC กุญแจไม่มีเด้อครับ ปรับน้ำมันนิดนึง แล้วก็คาร์ด ถ้าสะดวกเปลี่ยนคาร์ดใหม่จ้ะ เครื่องไม่ดังไม่เคกจ้ะ เผื่อใครหาอยู่ คือคันละพันสองพันมันก็ มีแต่ว่ามันต้องไปซ่อมเด้อครับผมรถต้องไปซ่อมต้องไป ตามสภาพซื้อเอาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือรถขี่ใช้งานได้เลย แล้วก็มีชุดโอนจ้ะ มีเล่มมีสำเนาบัตรมีชุดโอนโอนได้ครับผม แถมกระเป๋าให้ด้วยทักชอบกระทัก ก็อะไรมาเด้อครับผมทักได้ถามได้ครับผมวิดีโอคอลได้จ้า นี่ไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์ไฮไลท์ของเรา รถตู้นันทิดาจ้ะ C 900 C 900 Custom โอ้จักมันรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับผมกับ ท้องถิ่นก็ไม่มีอยู่แล้ว จ้ะแล้วก็อายุรถก็มากครับผม คันนี้เต็มครบเปี้ยเลยครับผม เป็นรถอดีตนายทหารชั้นสูง จ้ะอยู่ในเมืองโคราชครับผม พี่แก เป็นเพื่อนกันครับผมแกก็เลยเอามาเป็นรถของพ่อเพื่อนอีกทีนึงครับผม อายุปีอายุมัน มี <laughs> story มันอยู่ครับผม อ่ะถ้าเอาความรถ ออกแค่ใบซื้อขายให้เด้อครับผม ไม่มีเล่มกับผมเขาหาไม่เจอเพราะว่าเล่มเจ้าของเสียแล้ว ถึงมีเล่มก็โอนไม่ได้จ้า จ้ะ เพราะว่าเจ้าของเสีย อายุมันหลายปีครับผมรถเก่าครับผม ครบเดิมเดิมเต็มเต็มจ้ะ อุปกรณ์ยังแน่นเปี้ยเด้อครับผม ฟืนไฟยังเป็นของมันหมดเลย หางเต่า มีโช้คหลังเปลี่ยนใหม่มาอยู่อันนึงมั้ง แล้วก็นอกนั้นก็เขาก็เสริมเขาก็เติมให้มัน เต็มอ่ะจ้ะ ครับดูเอาครับผม สีสันจะเป็นทำสีกระป๋องมาเด้อ พอดูได้ จ้ะพอดูได้แต่คัดมาเนียนอยู่แต่ว่าคุณภาพสีมันก็ยังว่าสีกระป๋องจ้ะ เผื่อใครหาอยู่ คัดซิกครับคัดซิก ครบเลยเด้อจ้ะ เครื่องดีเลยครับคันนี้เครื่องดี ถือว่าดีในของเขาเลยจ้ะแต่ว่าแค่ คาบูเป็นเวฟ100แล้วก็มันจะวูบวูบวาบหน่อยนึงผมยังไม่ได้ปรับตั้งอะไรเด้อครับขี่ได้ ให้ดีก็ต้องไปปั๊บไปตั้งเอาจ้ะ ครบเต็มเปี้ยจ้ะไม่มีตรงไหนขาดตรงไหน แหว่งเลยจ้ะ ดูบังโซ่ซะก่อน โอ้คลาสสิกอยู่เลยครับผม ใช้งานทักได้ถามได้เด้อ สุดคลาสสิก เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงโชว์สาวให้ดูมันจะเร่งๆหน่อยเด้อครับผม จ้ะ นี่แหละเด้อครับผมมันให้ดีบังคับขี่ได้อยู่แต่ว่ามันเดินเบาไม่อยู่มันจะดับๆหน่อยหนึ่ง ต้องปรับตั้งเอาเด้อจ้ะ รถจอดจ้ะ ถ้าให้ดีก็ตีเปลี่ยนขบูสักลูกนึง ก็นิ่มแล้วจ้ะ หาของมันใส่บางทีไปเอาขบูเวฟใส่มันจะใหญ่ไปเด้อจ้ะอันนี้ขบูเวฟ100ของมันดรีมเอาขบูดีมก็ได้ขบูซีก็ได้จ้ะตัวนี้3เกียร์เด้อครับ ไปลองครับก็พอได้จ้ะพอได้พอได้พอได้ เอาใครชอบใครหาทักได้ถามได้เด้อ โอ้แต่ปั่น เสื้ออะไรใส่ก็ค่าเลี้ยงกันอาจจะเกินแล้วนะครับอันนี้คันนี้เปิดราคาที่10,000เด้อครับผม10,000เดียวจ้ะ จัดส่งได้ทั่วทีปทั่วแดนเด้อครับผม หาอยู่หรือสนใจ หรืออยากซื้อเก็บก็ทักได้ถามได้จ้า รถเก่าสวยในแบบของเขาเด้อครับผม โอเคครับ คันอื่นก็จะไปเร็วๆให้เด้อครับผมเพราะว่าย้อนดูก็ได้จ้ะ คันนี้ 19,500 นิ่มๆเวฟยูบ็อก จัดใหม่ทั้งลำ จ้ะ เอกสารครบพร้อมโอนเด้อครับผม คันนี้ 8,500 มีเหลี่ยมอยู่เด้อครับผมแต่ว่าโอนไม่ได้เลขเครื่องไม่ตรงจ้า รถขับขี่ได้เลย มีควันจางๆครับผม ขายตามสภาพเด้อจ้ะ แล้วก็110i คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานให้เลยเด้อครับผมจบงานให้หมดกันอยู่พร้อมใช้งาน 18,500 ครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 28,000 เด้อครับ ขายแค่ 18,500 รวมเก็บงานให้ครับผม ใครหารถครบๆเอกสารพร้อมๆก็ทักได้ถามได้จ้า ตอนนี้มันยังไม่สวยเด้อครับ นี่คันนี้ปี63อันนู้นปี62จ้ะ110i ตามสภาพ255ครับขี่ได้เลยเด้อครับผม ถ้ารวมเก็บงานก็คันนี้275ครับ คันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ในถ่วมเด้อครับ ไม่เคยเอารถใหม่ๆมาลองขายดูเด้อครับผมเผื่อพี่น้องสนใจ ไปตัดเข้ามานั่นแหละจ้ะ โอเคครับผม แล้วก็ เวฟ รวมเปลี่ยนขบู 9,500 ครับ ถ้าจัดสีทั้งพ่วงทั้งมอไซค์ทั้งหาเดี๋ยวหาเก็บชุดสีที่มันดีกว่านี้ให้เด้อครับผม ขอ10,000ครับผม เครื่อง100 ฟิตมาเร็ว จ้ะ ชอบกระทักลากกระโทรมาได้จ้า นิดนึงจ้ะ มีโอ 3,500 สปีด 11,500 บาท spark nano 3,500 เด้อครับผม เบส 3,000 ถ้วนอีเบส คลิกเก่า 2,500 จ้า นี่สกูปปี้ทองดำ จ้ะคันนี้มีหน้าเล่มครับผมรวมจบงานอยู่ 8,500 เด้อครับผม ขับขี่ได้เลย แล้วก็ ฮายาเต้ 8,000 เด้อรถเก็บงานแล้วครับ แล้วก็ได้มาเพิ่มนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนเด้อครับผม จ้ะเดี๋ยวถ้ายังไงแจ้งอีกทีครับคันนี้ก็นิ่มๆเดิมๆจ้ะ พี่น้องมาฝากไว้ครับผม มาฝากไว้เอาเงินไปจ้ะ เดี๋ยวถ้ายังไงแจ้งให้อีกทีครับ ถ้าหลุด นิ่มๆนิ่มๆ เดิมๆครับผมสีอาจจะไม่ค่อยสวยสีชมพูมันซีด ของ FC เดี๋ยวเก็บงานให้เด้อครับผมขอบคุณมากครับผมซื้ออะไรให้ เยอะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน จ้ะ ฝากอีกนิดนึงฝากพี่ฝากน้องอีกนิดจักหน่อยจ้ะ คลิกเก่า คลิกเก่าล้อแม็กเด้อ 3,500 ครับรถจอดจ้า แล้วก็ เวฟ อันนี้เวฟ100ครับผม 5,900 ครับผม สตาร์ทติดครับได้ เครื่องไม่ควันแต่ต้องเก็บงานนิดๆหน่อยๆเด้อ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนี่จ้ะพร้อมขี่จ้ะ อันนี้ก็ขอบคุณ FC พี่ไม้มากเด้อครับผมจะสิ้นปีมารับแต่ว่าผมขอเคลียร์งานก่อนแล้วต่องานให้ครับ ใส่คาบูให้ใส่แบตให้เติมอะไรให้มันพร้อมขี่พร้อมใช้งานครับผม ขอบคุณที่ไว้ใจให้ดูแลครับผม มาดูแลให้ครับ โอเคเอา นี่ก็เหลือแต่งานข้างเบิ่งเล็กๆน้อยๆครับผมไม่เล็กน้อยนะครับหลายตลอดครับอันนี้ก็รถซ่อมอันนี้ก็ทำเครื่องจ้ะ ส่วนมากลูกค้าก็จะมาจอดรถไว้ให้เด้อครับ ช่างว่างก็จะทำให้ไป เอาฝาก ฟีโน่นิดนึงหล่อแล้ว ฟีโน่ 2,900จ้ะ พร้อมใช้เด้อครับผม เก็บงานในทางคันเลยครับผมฝากผลงาน ช่างบ้านๆนี่แหละจ้ะเพื่อเห็นเป็นแนวทางจบลดราคาไม่สูงมากก็ทักได้ถามได้ครับผมพร้อมครับพร้อมขี่จบงานให้ได้จ้า อันนี้ของ FC ปทุมธานีเด้อ จ้ะขอบคุณมากที่ให้ดูแลครับผม นิ่มๆนิ่มๆ ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็ของ FC นครพนมจ้ะ สกูปปี้ 4,500 โอ้รถ 4,500 กับคันนี้ก็จบอยู่ประมาณหมื่นเด้อครับผม คือราคาถูกๆก็เป็นราคาขายครับเหมือนผมขาย ให้ดูแหละครับผมคันละ 2-3 พัน แต่ว่าผมจบงานให้ได้เด้อ อ่ะฝากด้วยล่ะครับผม รอรถมารับครับ นิ่มๆอันนี้ก็นิ่มๆเด้อครับผม ขอบคุณมากที่ไว้ใจให้ดูแลครับผม วันนี้ก็ลาพี่ลาน้องประมาณนี้เด้อจ้ะ ช่างหนุ่มครับสวัสดีจ้า